สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาติดตั้งตัว Laravel กันครับผมอ่ะโอเค ก่อนที่เราจะติดตั้งครับ เราไปศึกษาคู่มือกันก่อนนะครับ ก็อยู่บนเว็บไซต์นี้ครับ laravel dot com อ่านี่ครับ แล้วก็คุณเข้าไปดูตรงที่เป็น document ครับ อ่าตรงที่เป็นส่วนคู่มือต่างๆ เราก็คลิกเข้าไปดูเข้าไปศึกษานะครับทีละเมนูเลยนะครับ ทีละลิงก์เลยนะครับอ่ะนี่คือที่อยู่ของตัวเมนูนะครับ หรือว่าคู่มือครับโทษทีที่อยู่ของตัวคู่มือนะครับผมอ่ะโอเคครับลำดับต่อไปครับ ในส่วนของทฤษฎีต่างๆเนาะเราไปศึกษาเพิ่มเติมเองได้ ผมจะเน้นพาทำในส่วนของเวิร์กช็อปอ่านะครับ Composer เมื่อกี้ติดตั้งแล้ว XAMPP ติดตั้งแล้ว ตัว วี เอส Code ติดตั้งพร้อมกับ ตัวที่เป็น extension เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับผมอ่ะส่วน Laravel ที่ support เวอร์ชันก็มีประมาณนี้ อ่านะครับ ต่อไปครับเราจะไป config ในส่วนของ XAMPP นิดนึงครับที่ พี เอช พี ดอท ไอ เอ็น ไอ นะครับ เราจะเอาตัวนี้ออก นะครับ เพื่อเปิดใช้งาน extension zip เพื่อเปิดใช้งาน extension zip นะครับ ถ้าเราไม่เอา semicolon ด้านหน้าออก ก็จะไม่สามารถติดตั้งตัว Laravel version สิบสอง ได้อ่าวิธีครับ stop XAMPP ไปก่อน อ่าถ้า start XAMPP อยู่ stop ไปก่อนนะ ในส่วนของ APACHE แล้วก็ MySQL จากนั้นครับ เราคลิกตรงส่วนของ config อ่ะเราคลิกส่วนของ config ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเป็น พี เอช พี ดอท ไอ เอ็น ไอ ตรงนี้ครับ อ่ะนี่ครับ คลิกมา อีกทีนึงนะครับ คลิก config ปั๊บ เลือกเป็น พี เอช พี ดอท ไอ เอ็น ไอ ครับ มันก็จะเปิดบน Notepad ของเรา นะครับ เปิดแบบนี้ครับ อ่า นี่ครับ หน้าแบบนี้ จากนั้นกด Ctrl F Funky ครับ หรือค้นหาเนาะ แล้วก็ค้นหาคำว่า zip enter ครับ อ่า นี่ครับ แล้วก็เจอตัวนี้ครับ ซึ่งปกติ ปกตินะ มันมี semicolon ด้านหน้าอยู่ ความหมายคือมันปิดใช้งานอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัว semicolon ด้านหน้าลบทิ้งไป ให้เหลือแค่นี้ ให้เหลือแค่นี้ อ่า จากนั้น save ครับ ไปที่ไฟล์คลิก save ก็ได้ หรือกด Ctrl S ก็ได้ save ไปแล้วก็ปิดไป ปิดเสร็จปักนั้นนะครับ เราก็มา start อ่า จากนั้นเราก็มา start APACHE กับ MySQL อ่ะ start ให้ได้แบบนี้ครับ อ่า พอ start เสร็จปั๊บ อ่า ปกตินะเราจะติดตั้งโปรแกรม XAMPP นะครับ ไว้ที่ Drive C อ่ะมันอยู่ตรงนี้ครับ drive C XAMPP แล้วก็ htdoc อ่านี่ครับ นี่คือส่วนที่เราจะมาติดตั้งนะครับมาติดตั้งตัว Laravel เพราะฉะนั้นเราคลิกมาแบบนี้ครับ เอาอีกทีนะ C แล้วก็ XAMPP แล้วก็ htdoc ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคุณอาจจะเจอโฟลเดอร์งานเก่าที่คุณเคยทำไว้ จากนั้นให้คุณคลิกด้านบนนะบน path ข้างบนตรงนี้ครับ บน path ด้านบนแบบนี้ จากนั้นเลื่อนไปซ้ายสุดครับ เลื่อนไปซ้ายสุดแบบนี้ พิมพ์ cmd เคาะวรรคทีหนึ่งแล้วก็ enter อ่า นี่ครับ มันจะวิ่งเข้า path แบบนี้ อ่า เข้าไป path อ่าได้ C folder XAMPP แล้วก็ folder htdoc อ่านะนี่คือวิธีที่ หนึ่ง อีกวิธีหนึ่งครับ คุณพิมพ์อ่าค้นหา command line ขึ้นมาเนาะ พิมพ์กดปุ่ม Windows แล้วก็พิมพ์ cmd enter ครับ พิมพ์ enter เสร็จปั๊บ อ่า พิมพ์ enter เสร็จปั๊บ เปิดไว้อย่างนี้นะ พิมพ์ cd ครับ แล้วก็ลากโฟลเดอร์ htdoc มาวางตรงนี้ครับ และกด enter ทีนึง เห็นไหมมันก็วิ่งเข้าไปใน path นี้เช่นเดียวกัน อ่า c XAMPP htdoc แบบนี้นะครับผมแบบนี้เนาะ c XAMPP htdoc จากนั้นครับเราจะติดตั้งตัว Laravel กันครับ อ่า โดยใช้คำสั่งแบบทางลัดเลยเนาะ อ่า start XAMPP เรียบร้อย APACHE MYSQL อ่า นะเข้ามาที่ path เรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับ เราจะใช้ตัว Composer ครับ ติดตั้ง อ่า นี่ครับ พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะ พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะ พิมพ์ไม่เยอะ พิมพ์ไม่เยอะ อ่า นะครับ ใครไม่ทันกดค้างหน้าจอไว้ จากนั้นกลับมาที่ตรงนี้ครับ วางโค้ดไปครับ อ่า นะครับ แล้วก็ enter ปั๊บเนี่ยครับ มันก็จะกำลังดาวน์โหลดอยู่ กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ ใช้เวลานานนิดนึง อ่า นะครับ ดาวน์โหลดอยู่ install อยู่นะครับ มันก็จะมีโฟลเดอร์นะครับที่เราได้สร้างเมื่อกี้ครับ อ่า เข้าไปใน htdoc ครับ ชื่อโฟลเดอร์ว่า example app นะ example app นะครับผม อ่ะ นะครับ ชื่อโฟลเดอร์ว่า example app ตัวนี้ครับ อ่า ซึ่งตัวโฟลเดอร์ที่เราสร้างเนี่ย มันคือตรงนี้ครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ครับ อย่างเช่น Laravel สิบสอง ก็ได้นะครับ ตัว Laravel สิบสอง ก็ได้ อ่ะ ระหว่างนี้รอโหลด อ่ะ โหลดเรียบร้อยแล้ว ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นแบบนี้แสดงว่าใช้งานได้ถูกต้องแล้วนะครับ ลำดับต่อไปครับ อ่า เราจะใช้คำสั่ง cd ตัวนี้ครับ อ่า เดี๋ยวผมย่อหน้าจอให้นิดนึงจะได้เห็นชัดๆ จะได้เห็นอยู่กลางหน้าจอ อ่ะ เราก็ใช้คำสั่ง cd เข้าไปใน example อ่า example ขีด app อีกทีนึง อ่ะแบบนี้ครับ อ่ะแบบนี้ครับเนาะหรืออ่ะ เอาแบบนี้ก็ได้ครับ เอาแบบนี้ก็ได้อ่ะคุณเปิด วี เอส Code ขึ้นมา เปิด วี เอส Code ขึ้นมานะครับ ถ้าถ้าไม่วิ่งผ่าน Command Line เมื่อกี้นะครับอ่ะเราเปิดโฟลเดอร์ไว้แบบนี้ แล้วก็อ่ะนี่นะครับไอคอน วี เอส Code ที่มีอยู่หน้า Desktop เราก็ลากนี่ครับโฟลเดอร์ example app เนี่ยมาปล่อยใน วี เอส Code ก็ได้อ่ะมาปล่อยใน วี เอส Code ก็ได้นะครับ อย่างนี้นะนะครับ ตัวโปรเจกต์ที่เราติดตั้งเมื่อกี้ก็คือ example app มันก็เข้ามาอยู่ใน วี เอส Code เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะขอดูขนาดไฟล์นิดนึงเนาะคลิกขวาแล้วก็ property อ่ะดูขนาดไฟล์นิดนึงครับ ประมาณ หกสิบห้า เมกเลยทีเดียว ประมาณ หกสิบห้า เมกนะครับผมอ่ะโอเค ติดตั้งได้แล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วดาวน์โหลดเสร็จแล้วลำดับต่อไปครับ เราจะรันตัวโปรเจกต์ขึ้นมาอ่ะก็ไปที่ Terminal New Terminal ครับ จากนั้นก็พิมพ์คำสั่ง php artisan serve แบบนี้ครับ อ่ะนี่ครับ พิมพ์แค่นี้ครับ แล้วก็กด enter ทีนึงครับ อ่า ขึ้น server running on หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง แบบนี้ครับ ก็แสดงว่าใช้งานได้แล้ว ใช้งานได้แล้วครับ เรากด Ctrl ค้างไว้ครับ แล้วก็มันจะขึ้นเมาส์ให้ชี้แบบนี้ใช่ไหมอ่ะเราก็คลิกครับ เดี๋ยวมันเปิดขึ้นมาให้บนเบราว์เซอร์ของเรา นี่ครับทุกคนเรียบร้อยแล้วครับ ติดตั้ง Laravel อ่าดู ยู อาร์ แอล ด้านบนครับ เห็นไหมครับ มันรัน หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ใช้พอร์ตนะครับ colon แปดพัน เรียบร้อยแล้วครับ อ่า นี่คือวิธีการติดตั้งตัว Laravel version สิบสอง นะนะบน Windows ของเรานะ โดยใช้ อ่า เมื่อกี้ครับนะเดี๋ยวทวนให้อีกรอบหนึ่งอ่า นี่คือถ้าเราติดตั้ง Composer อ่า Start XAMPP เรียบร้อยแล้วเนาะ เราใช้คำสั่งนี้ครับ Composer create project นะ Laravel Laravel สิบสอง อ่า แล้วก็ชื่อโปรเจกต์เราคือ example app อ่า นะครับ ก็รอเวลามันโหลดนิดนึง รอเวลาติดตั้งนิดนึงนะครับผม อ่า นี่ครับ แล้วก็เปิดบน วี เอส Code อ่า แล้วก็รันโปรเจกต์ขึ้นมาเนาะ เราก็ไปที่ Terminal แล้วก็พิมพ์คำสั่ง php artisan serve นะครับ แล้วก็รันตัวนี้ขึ้นมา อ่า นะครับผม อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ในคลิปต่อไปครับ เราจะมารัน Hello World นะครับบน Laravel อ่ะ ฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ